ต่อรูปที่สามกันเลยนะครับ รูปสามก็คือรูปนี้นะครับ ผม snipping มานะของนักศึกษานะครับ ก็สามารถดูในแบบได้เลย อาจจะไม่ต้อง snipping แบบผมก็ได้อันนี้ผมเขียนมาให้ดูนะมองชิ้นงานให้เป็นรูปตัว L อ่าดูในลายลายเหลืองของผมนะครับ ตัวนี้ ผมเขียนมาแบบเต็มก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดนะหลายๆส่วนให้ให้คล้ายกันในแบบนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสี่สิบคูณยี่สิบนะ offset ห้านะตรงนี้ก็ห้าเช่นเดียวกันสี่สิบคูณยี่สิบนะครับ offset ห้า ไปที่ solidwork นะครับ new ใหม่ ผมเลือก front plane นะครับแกนของผมมันบิดนะ ผมลบใหม่ปึ๊บ delete สี่สิบคูณยี่สิบนะครับ หนาห้าอ่าเราก็มาที่ sketch แล้วก็มาที่ offset ได้เลย คลิกเส้นนะครับ คลิกซ้ายที่เส้นหนึ่งครั้งอ่าตรงนี้ห้ามิลทำตามแบบทุกอย่างนะครับทำตามแบบได้เลย พวกนี้มันเป็นยังเป็นแบบที่ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับอันนี้ก็จัดมาดึงมาจากนั้นเนี่ยบอสไปที่ระยะสามสิบมิลนะครับผมปรับ direction ไปด้านหลังนะครับ บอสตรงนี้สามสิบมิลวันนี้ผมแต่งตัวเหมือนฮิปฮอปวิบวับวิบวับเลยนะ ผมปรับตรงนี้เป็น plane ไว้นะครับ จากนั้นผมจะตัดส่วนตรงนี้ก่อนนะ ส่วนตรงนี้โดยรูปทรงที่ถูกตัดไปเนี่ยเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เพราะนั้นก็เดี๋ยวผมจะสร้างสี่เหลี่ยมที่ขนาดห้านะมันบอกว่าตรงนี้ห้าและห่างจากขอบนี้ เจ็ดจุดห้า นะผมก็ไปสร้างสี่เหลี่ยมด้านใต้นะครับ จองพื้นที่ด้วยการคลิกซ้ายนะครับโอเค Smart Dimension ตรงนี้ห้า ห่างจากขอบนี้ เจ็ดจุดห้า นะครับ ดึงมาวาง จากนั้น feature แล้วก็ cut ได้เลย cut แบบ to all ไปเลยนะครับ ง่ายดี เพราะว่าชิ้นงานมันแหว่งแบบนี้นะ ผมเห็นอยู่นะครับ จากนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะตัดตรงส่วนนี้ทิ้งไปนะครับ ตัดส่วนนี้ทิ้ง เขาบอกห่างจากขอบนี้ สิบห้านะครับ ก็จองพื้นที่ไปใช้คำสั่งลายนะครับ ลากตรงนี้มา เวลาลากตรงนี้ระวังให้ดีนะ เพราะอันนี้ผมบอกหลายครั้งแล้ว ก็คืออย่าให้ลากมันไปล็อกที่จุด mid point เพราะว่าเวลาที่มันล็อกที่จุด mid point แล้วเนี่ยนะฮะ มันจะไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะวางตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่จุด mid point นะครับ ตรงนี้ในแบบบอกว่าห่าง สิบห้านะครับ ผมก็ กดกำหนดขนาดนะครับโป๊ะวาง สิบห้า แล้วก็ไป feature แล้วก็ cut เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นตรงนี้นะฮะเราสามารถใช้คำสั่ง lift ก็ได้นะครับ เป็นคำสั่งโดยตรงสำหรับการทำชิ้นงานลักษณะแบบนี้นะแต่ผมจะสอนวิธีเออง่ายๆ ง่ายๆ ใครจะเขียนแบบไหนก็ได้นะครับเออผมจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้ว extrude แล้วค่อยมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับ โดยสี่เหลี่ยมที่จะสร้างเนี่ยรู้สึกว่าตรงนี้เป็นกว้างห้านะครับทำตามแบบจองพื้นที่ เลือกสี่เหลี่ยม ลากมาให้ล็อกถ้าของใครตรงนี้ไม่ล็อกนะฮะก็กด Ctrl ค้าง คลิกหนึ่งคลิกสองนะครับ เลือกคำสั่ง collinear co ก็คือร่วม linear ก็คือเส้นก็คือการร่วมเส้นนั่นแหละนะจะสามารถกำหนดความสัมพันธ์ของเส้นต่างๆ ได้นะครับ ตรงนี้ปรับไปเป็นห้านะครับ ตรงนี้ปรับห้าแล้วก็ boss ขึ้นมา ยี่สิบห้านะครับ ตรงนี้ห้า boss ขึ้นมา ยี่สิบห้าโป๊ะจะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะตัดข้างๆนะฮะให้เหมือนกับแบบ ก็ลากมาแนวทะแยงได้เลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมาก โป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับ แล้วก็ extrude cut ตั้งงานเป็น isometric นะ material ยังไม่ต้องกำหนดนะครับ material ยังไม่ต้องกำหนด ชั่งน้ำหนักเช็คดู รูปนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสาม กรัมนะฮะโอเคนะครับ รูปที่สาม